นี่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขึ้นเหยียบเข่าครับเหยียบเข่าครับเหยียบเข่าแล้วขึ้น
ขึ้นเรือก่อน
หันข้างอ่ะประคองบนไปครับ
ไม่ต้องขึ้นหรอก
อ่าโอเคนะครับ ลงตัวขึ้นไปก่อนครับลงตัว
ว่ายน้ำหน่อย สวัสดีครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวัสดีครับน้ำครับสวัสดีครับ ว่าให้แล้วนะ เออ สวัสดีครับ
เดียวไงเดี๋ยวนี้คนเดียวแล้วไง
หวานพี่
ฮะคุณสมชายเดี๋ยวนี้คนเดียวแล้วไง
พี่ลูกเล็กจะหวาน
ไม่เอาไม่เอา
อืม
ใครยังไม่คอ
อืม
ให้มันเดินทวนน้ำยังไม่ไหวเลย ขายิ่งขาไม่ดีจบ ลูกเล็กแต่หวานนะพี่ หวานอยู่
นี่ผมของถ้าพูดแก่แถวบ้านผมให้ตีปากเลยนะ
พี่บินหกสิบสาม หกสามนะครับ โดนโดน
ใช่ครับที่น่านครับ จังหวัดน่าน
ตายดิต้นตาลเรา ท่าเรือเราอ่ะเอาไปขึ้นเขา อภิชาติไหมอ่ะ
น้ำลด
ไปครับเดี๋ยวเราไปท่าเรือเราครับ
กินข้าวเลยไหมเนี่ยนั่งกินได้เลยนั่งกินบนเรือเลย
เนี่ยนั่งกินได้เลยครับส่งข้าวไปเลยส่งข้าวไปก่อนเลย
หิวไหมครับนี่เลยข้าวเราทำมาร้อนๆเลยแม่
ส่งข้าวกินข้าวก่อนเลยครับส่งไปเลยเนี่ย
อ่ามีไข่ต้มด้วยทานเลยครับร้อนๆเลย
มีไข่ต้ม ส่งกินข้าวก่อนเลยครับอ่าน้ำดื่มเรามีกินก่อนเลยครับ
นาน้อย
เดี๋ยวกินก่อนครับ
น่านอ่ะตรงนี้เขาเรียกอะไร
ข้าวเราร้อนๆเลย
กี้เราเข้ามาหัวเวียงใต้เลย
แจกได้เลยเช้าเลย
โอ้พี่ลองท้อง
กรอบไหมอร่อยนะ
ลองลอง ลูกเล็กครับพี่มันไอ้นั่นดีแต่มันหวานครับ
ไอ้พวงเมื่อเช้าอ่ะลูกใหญ่อยู่
อาทิตย์เดียวพี่ประมาณประมาณนี้สองอาทิตย์ได้ไหมถึงจะลูกใหญ่
ถนนสวนตาล
นี่นะ
อันนี้เราโผล่มาโรงเรียนอีกแล้วดิ
ครับท่าเรือเรื่องน้ำ
เราต้องไป เราก็ไปแบบนี้เลยตรงนี้ดิ
ไปท่าเรือครับเดี๋ยวขอส่งแปลกก่อน
อ๋อ น้ำมาแพร่แล้วค่ะ
ไปครับพาเรือเราแล้วครับ
เฮ้ยทำไมตรงนี้น้ำอุ่นๆวะ แล้วในซอยนี้ เข้ากันหมดแล้วมั้ง
ตรงข้ามไอ้ป้านิ่ม
ไหน
ขนมหวานน่ะ ที่ก่อนขึ้นไปครับ
มันมีขนมหวาน
อ่า
ชื่อชื่ออะไร
ไม่
แกนอะไรนะ นะ
ไม่ฉี่
โทรไปหาป้าดูนะมีน้ำ
นี่
น้ำ
พอน้ำพอน้ำยกเสียงเรือไม่มีเลย
ไหลก็ได้แต่มัน
พี่อาบตอนตอนไหน
เมื่อคืนน่ะน้ำแรง
พี่อาบก่อนใครเลยอ่ะ
เมื่อเช้าหนู
ใช่ไม่มีเลยครับเขาพอผมบอกให้ลูกพี่พร้อมมาแล้วให้ไปปลุกโหเขาที่อาบพร้อมกันหมดเลยจบเลย
มาแล้วมาเลยครับตื้นแค่นี้
ไม่ได้หรอก
มาได้แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
โอ้เอา
แค่นี้เขาไม่ยก รถเดิมมันรวม
ที่จังหวัดน่านครับตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปตรงแยกสวนตาล แยกวัดสวนตาลนะครับ
ตรงนี้เลี้ยวเข้าซอยหานู่นน่ะ อย่างเงี้ย
นี่น้ำลงไปเยอะเหมือนกันนะ ลงไปเป็นเมตร นะครับ
ก็ดูขอบน้ำ โดนนิดหน่อยครับรอดไป
อ่ะเดี๋ยวไปตรง จุดจอดเรือนะ <coughs> แล้วก็
สองสาม
<coughs> เดี๋ยว เข้าไลฟ์สดให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง พักเครื่องชาร์จแบตอะไรเตรียม power bank อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้า
ลุงเดี๋ยวผมส่งครับครับ
อันนี้ของพวกเราเหรอ
ต่อพี่โด่งไหม
แจ็คจ๋า เหลาเหลือง
หางเขาอีก
คืออะไรครับ
ตัวสีเหลืองๆนั่นที่กำลงจากเฮียมันนะ
ใครอะใครใครเอาของเข้าไปใครยกของเข้าไปตรงนู้นเปล่า มีใครยกของเข้าไปมั้ง มีใครยกของเข้าไปมั่ง
อยู่ตรงนู้นโซนนู้นนะครับ
แหมไปยกของเขาแล้วว่ะ ไปดูคนใส่สีเสื้อเสื้อเหลืองอะใครยก
พี่ยอดไม่กินข้าวเนี่ยเนี่ยพี่ยอด
อาหารเริ่มเยอะแล้วนะครับรถเพิ่งเข้าได้อาหาร เริ่มเยอะ
หาว่าแล้วเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับ
จะโดนแล้วจะโดนแล้ว เฮ้ยหมวกเหลืองๆ เขามีรถมารับหรือเปล่าล่ะ หรือเปล่าล่ะ รถมารับหรือเปล่า รถมารับหรือเปล่า
มาจากบ้านหลวงไม่รู้เลยเอาน้ำมา
มาเลยพ่อเดินเลยครับ
ครับ ช่องผมปิวครับช่องพ่อไม่ปิว ช่องพี่ท๊อปไม่ปิว แต่ช่องพี่ท๊อปไม่เป็นไรใช่ไหม ช่องท็อปไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
หยิบได้เลยนะคะข้าวจะเอาไว้ได้เลย
ค้างเฉยๆ
เอาน้ำดื่มไหมคะ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ นะครับ เช้าน้ำบานเลยนะครับตอนนี้หมดแล้ว
ลงมาหน้าอะไรจับข้างใน หน้ามาจับในนี่ขยับรถเลยรถเรือจะเข้าครับ
ไม่เปิดดูเลย
ใส่ใส่ใส่แห้ง
<laughs>
ข้าวเหนียว น้ำพริกเราไม่ต้องใส่หมูเนาะ ไม่ใส่ค่ะ ตาแดง ไม่ค่ะอันนี้ตาแดง
เพราะว่าถ้า
พี่กินข้าวเหนียวได้ไหม
กินเลย
ตอนนี้อัน พี่ชาติ พี่ชาติจะอยู่ติดพจวไหน
ได้เลยนะ
เดี๋ยวมาคุยกัน มา
ตรงไว้ตามตรงไว้ครับ
มาเดี๋ยวจะเอาเรือเอาเรือเก็บเรือครับ
จอดกันได้ฮะจอดได้เลยครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือเริ่มมาเยอะแล้วนะครับมีข้าวมีอาหารมีน้ำเริ่มมาแล้วหลังจากเมื่อวานไม่ได้ทานกันเลย นะครับตอนนี้ก็ อาจจะต้องขยับขยายนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่า ทางฝ่ายประสานงานของเราที่นี่เขาจะให้ไปลงที่ไหนต่อนะครับ เขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอาจจะลงแจกถุงยังชีพแล้วก็ เดินทาง
อะไรอ่ะ โอ้ยอันนั้นมันเร็วมากเลย
จะน้องนี่กับมีนะคะยิบได้นะคะ เจ้าเอาได้เลยค่ะพี่
คือเนอะ ค้างเหรอ ค้างเหรอค้างไหมค้างไหมค้างไหมครับค้างไหมไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างค้างไหม ค้างไหมครับค้างไหม สะดุดนิดหน่อย สะดุดนิดหน่อยสัญญาณ สะดุดนิดหน่อยสัญญาณไม่ดีเลยสัญญาณไม่ดีเลยครับสัญญาณไม่ดีเลย ใช่ค่ะสะดุดตลอดใช่สัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่ดีมันไม่ได้สะดุดเพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่มีสัญญาณสัญญาณมันไม่ดีสัญญาณมันไม่ดี หลบรถหน่อยครับหลบรถหน่อยนะครับรถกำลังมานะครับหลบรถหน่อย อ้าวบังหมด ทางสะดุดเหรอเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน
แกงไก่แกงน้อยมันบูด
เนอเนอ เนอ แบตหมด ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้องดันไอ้บอย ไม่หิวเลยครับยังไม่หิวนะครับ นานมาก น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะวันนี้ น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะวันนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ปลาลืนผมว่าแห้ง หิวครับ พักที่ไหน ผมไม่รู้จักโรงแรมอะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยประมาณห่างกันไปว่า สองกิโลสามกิโลประมาณนี้ โลประมาณนี้ ตอนนี้ช่องพี่ต่ายบินทีวีผมก็ไลฟ์อยู่นะผมก็ไลฟ์ด้วย ก็อยากทุกคนได้เห็นตอนนี้โดนปิดเยอะแยะไปหมดนะครับไม่มีอะไรผมก็ นั่งคุยกันนะครับ ผมฝากไว้นิดนึงสำหรับลอตเตอรี่ตอลอตลอลอตลอที่ที่ไอสั่งผมไว้เดี๋ยวเย็นนี้ถ้ากลับไวเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปส่งให้นะนะ แต่เวียงสายังยังยังมีน้ำอยู่เวียงสาน้ำยังเยอะเลย